สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
โชคแห่งปีเนาะนะฮะฝั่งนู้นป้านี่ก็ถือถุงดำไปนะ ไม่รู้ว่าจะไปไหน
จะจะเป็นยายฮันนี่ถุงดำสองหรือเปล่า
เออเนาะ
เป็นไปได้นะท่านผู้ชม
ดูพี่อึ้งมา
เดี๋ยวเราไปดูพี่ไทยบ้านนอกมีอะไรให้เราช่วยเหลือไหม
หืม
นะครับ เห็นพี่ไทยบ้านนอกบอกว่า ขอขอแรงหน่อยประสัน
โอ้ลุงพันธุ์ขอแรง
เออแกก็ไม่รู้จะขอแรงไปไหนนะอู้อะไรหลุดออกจากข้อ เอาลงตรงไหนท่าน เอาลงตรงไหน ไปดำเนินการเลย อย่าช้า
โอ้สวัสดีค่ะ
ไปดำเนินการ
นี่ที่เลย
โอ้อย่าถอยหลายหลาย
ลุงพันธุ์มีงานให้ช่วย FC
ลุงพันธุ์ขอแรงด่วนนะท่านผู้ชมเหมือนมีของมีค่า อยู่ท้ายกระบะ แล้วให้เรายกลงแน่นอน ผมเดาเอาไม่ผิด นะครับท่านผู้ชม ไปไหนล่ะนะ
โอ้ นี่ไง ตรงนี้แน่นอน
ฮะตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้เหรอ เอาละเราจะเอารถแอบอยู่ตรงนี้ เพื่อจะได้วางกล้องได้
ก็ลุงพันธุ์นำดอกไม้มานะครับ FC สวัสดีครับ
พอดี ครับสวัสดีครับ เอาต้นไม้นี่ลงเป็นต้นพันธุ์ต้นไม้เอามาแต่บ้านเอามาแต่เฮือน
โอ้เอามาแค่
ต้นไม้เอามาแต่ใส
บ่ได้ซื้อ มาแต่เฮือนอยู่บ้าน
โอ
ไม่ได้ซื้อนะ
้ ครับผม โอ้ นี่คือที่วางกล้อง อู้ แมงมุม
แมงมุมนั่นน่ะ
โอ้โห มีขาเกาะ
ตั้งแล้วไหนเนาะเสือ
นี่นี่มานี่มานี่นี่
แบบเมื่อกี้นี่แหละ
เดี๋ยวนี้เอาไว้เอาไว้กับโอ้ก็ได้
โอ้
ไม่เสร็จเลยวันนี้นะ
เดี๋ยวขอชมก่อน โอ้ ที่ตั้งกล้องถังขยะ
เออ
โอ้โห แต่ละคนนะฮะ ส่วนผมจะปกอยู่บนเบาะนี้นะท่านผู้ชม นะ ขอชมเป็นขวัญตาหน่อย อู้
เขาเรียกดอกอะไร
นี่มันคือ
โอ้ยมันหลายอย่างมันทับกันมา
ไปไหน ให้คอยซอยงัดบ่
เออ เอาเอาอันนี้ลงก่อนอันนี้
นี่มันคืออะไรนี่
เอามาแต่บ้านอันนี้มาแต่เฮือนเอามาแต่เฮือน
โอ
เป็นต้นพันธุ์ดอกนี่บ่ได้ซื้อ
้ มา เดี๋ยววางกล้องก่อนท่านผู้ชม
เอาเอาลงนี่ก่อนนะ
ผลทีละต้นก็ได้ครับ เดี๋ยวมันไม่ถึงแปด
เออเนาะเมียนี่แหละเนาะ
เอาช้าๆให้พี่
เออ
โอ้เดี๋ยวมันรากจะหลุดรากจะหลุดนะฮะ
เออเออเอา
อื
รากจะหลุด
ม เดี๋ยวรากจะหลุด อ่า อย่าซูนอย่าซูนโอ้เดี๋ยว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 
ว่า
ไม่อยากจะเชื่อ
ว่า
เสื้อเสียก่อน
น็อต
เออ เอาเขย่าเขย่าก่อน
มีน็อต โอ้มีน็อต
เอ
เมื่อก่อนไม่มีน็อตเหรอ
อใส่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
โอ้โหไม่มีหลุด มีน็อตแล้ว
บ่มีรุด
ตูดเต็มเต็มๆเลย
เออ
FC ทุกท่านรถลุง
เอาส่งมาส่งมาส่งมา
เอาทีละต้นจริงไหมทีละต้นก็ได้ครับ
รถลุงพันธุ์ใส่น็อตแล้ว
เออก็ส่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
เรียงมา
ทีละต้นนี่แหละ
สุ่มก็ได้อ่า
ใส่น็อตแล้ว
เอ อ
เออใส่แล้ว
อืม
โอ้ยเอาละอีพอเอ้ย
เบาๆ
โอ้ยใส่น็อตแล้ว
นายโพธิ
โอ้โชคแก
ใส่น็อต
โอ้แน่นเลยทีนี้แน่นเลย
นิ่มนะ
มา เออนั่นแหละ
อ่าเข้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 าแถวเรียงหนึ่ง
เอ๊ะทำไมเราต้องหันตูดให้กล้องเนี่ย
เออ
เอ
เออเออหน้าให้กล้
หันหันหน้าพี่
๊ะ
องเออเอา
ไม่กล้องผมอยู่นู่นไง
อ๋ออะกล้องใครอยู่ไหนก็หันไปทางนั้น
เออ อืม
โอ้ มีหอยด้วย
เออ มีมากมายหลาก
โอ
นะ
หลาย
้ต้นไม้แถมหอย
เออโอ้แปลกๆนะ
ต้นไม้ใส่หอย
วางไว้แถวนั้นแล้วก็เลยเขาจะพากันปลูกน้ำหลัง
แมน
เออปลูกมัน
โอ้อันนี้ก็มีหอยนะ
โอ้ลุงพันธุ์นี่ชอบหอยหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันมีหอยมาพ่วงมาด้วย
เออ เออ
อันนี้มีหญ้าด้วย
ใครบ่ได้ว่าตัวเด้พี่น้อง นี่หอย
เออ
เออ
ท่าน
แม่น
สวยนะ
ผู้ชมหอย
อืม
โอ้โห ลุงพันธุ์พกหอยมาด้วย
นี่ก็มีนี่นายเอ้ย
อันนี้ก็มีหอยนะฮะ
อ้าวอันนี้หักเสียแล้ว
อืม
อันนี้ก็บริตัวกันครับ มีหอยอีหลี
หอยอีกแล้วบ่
แมน
โอ้ย
หอยหอยที่สามเลยพี่น้อง
เออ มันก็มากมายหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นหอย
สารพัดหอย
เออ
โอ้ย
แล้วแต่มันสิมีแหละเนาะไม่ว่าจะเป็น
หอยมาหลายอีหลี งานนี้นอกจากจะ
เวลาไปหาเห็ดแห่งหอยหลายตัวไหน
โอ้ มันจะหลุดนี่
เอาบ่ เอาวางไว้สวยๆ
นี่ก็
อันนี้
เสือ
สวยนะ
เอามาปลูกไว้เป็นต้นพันธุ์นะนี่นะ
ก็ไม่อยากไปไหนกล้องเรามันอยู่ตรงนี้
นะขยับขยับ
อย่าอย่าไปไหน
บ่ได้ซื้อดอกอันนี้เอามาจากบ้านจากเฮือน
พี่เสือวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้พี่เสืออย่าไปไกล
ฮะ
อย่าไปไกล
อ๋อ เสือพาไปเป็นคนหล่ออยู่ตรงไหนก็ได้
พลาดพลาด
ออร่าจะไปเอง
ครับ
อ๋อ พี่เสือวาง
เออ ออร่าจากความหล่อของเราจะไปหากล้อง
พี่เสือวางไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้มีแต่คนรอๆเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โหพี่เสือวางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปขนอีกทีนึง
โอ้ย เอ๊ะ
เอาลงจุ่มนี้เลยเด้อจุ่มเหมือนนี่ข้างหลังในนี่
เออพี่เสือมาจุ่มนี้หน่อยพี่เสือมาจุ่มนี้หน่อย
อืม
มาแล้วเขาจะพากันปลูก อันนี้คือถ้าดอกเขาแก่แล้วเขาร่วงหล่นเข้ามานี่เขา
อันนี้เขาเรียกต้นอะไร
เขา
เขา
เนาะสี
ก็ขยาย
สิขึ้น
เหลืองๆเนี่ย
พันธุ์
เอ่อขยายพันธุ์อัตโนมัตินะ
อืม
ไอ้ต้น
กระดุม
เป็น
เหลืองๆอ่ะเอ๊ะ
ทอง
มันเป็นระบบออโต้
วันก่อน FC เพิ่งจะบอก
จะได้ไม่ต้องก้มหลายคน
เมน
อื
วันก่อน FC เพิ่งจะบอกอยู่ไอ้ต้นเหลืองๆเนี่ยคือต้นอะไรเนาะ
ม
มันจะมี อันนี้กระดุมทองต้น
กระดุมทอง
ครับ
โอ้ใช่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 อ้าวนี่ต้นอะไรเนี่ยโหระพา
อืมเอาคุยกันก่อน
โอ้ยพริกก็มี
เออ อันนั้นก็เอาไว้ปลูกมังพริกมาพลอยมันนั่นน่ะ
เออ my god
อื ม ฮะ
อืมทำไมไม่วาง
อะไรเนี่ยไม่เอา เอาไว้ไปทิมเดียว
เออ
มืออื่นเนาะอาจจะไปทิมเนาะ
มื้อนี้แหละอะไรเลย
ไว้มื้อนี้ก็ช่วง
ตอนเช้านี่นะ
ช่วงช่วงแรงไป
ตอนเช้านี่นะ
ช่วงแรงล่ะ
โอ้
มือ
ช่วงแรงเขา
ย
แรงว่าง
ว่าง
ฝนตกมามันมันบ่แน่นอนในใน
บอ
มันบ่ตกมันนี่ค่อยโทรคุยกับเทวดาแล้ว
ตอน ตอนที่มันสะดวกตอนมันพร้อมนะเอาเลย
มันบ่พร้อมนี่แหละ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเก็บขึ้นรถช่วยกันก็ได้เอาไปผู้เดียวก็ได้บ่เป็นหยัง
อ่า
อันนี้เอาขึ้นรถดอก
เเอาขึ้นรถบ่
เออ
เออเราก็เอาทีละต้นดีเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้เลยเป็ด
เออ
พอดีแปดนาทีเลย
อืมดีได้แปดได้เก้าพอดี
อันนี้พอมันแก่ๆไปแล้วนี่
อืม
อันนี้มันแก่แล้วนะ มันมันมันต้นมันแก่เกินแล้ว
อืม
พอดอกมันหล่นลงมาเนาะ
ต้นเนี้ยมันเกเหมือนกับคนที่เอามาไหม
ถึงน้ำ ก็เออ
พอๆกันเลยเนาะ
โอ้นี่หอยอีกแล้วนายเอ้ย
เอาโอ้หอยอีกแล้ว
หอยครับ
โอ้โห หอยอีกแล้วท่านผู้ชมต้องดูหอย
มันอุดมสมบูรณ์เนาะ
นี่สังเกตดูท่านผู้ชมทุกท่านหอย
อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยหอย
ลุงพันธุ์ชอบหอยนะครับทุกท่านนะ
เมื่อไหร่มันติดมาน้ำ
งานนี้หอยเยอะมากเลย สี่หอยแล้ว
เอออันนี้ อันนี้ก็เอาลงไว้น้ำแน่ไปตัดเป็นท่อนเป็นท่อน
อืม
โอ้
ซ้ำเลย
ฮะ
โอ้ขี้เล็กเนี่ย
โอเคบ่เนี่ย
เอาโอเคหมดแล้วบอก
ซ้ำเลยติดเลยบ่ เอาซ้ำเลยติดหมดเลยอะเวลาเขาบรรทุกหินมาเห็นบ่เอาไว้ทางนั้นแล้วเขาถึงมาตัดเอา
ตอนนี้ลุงพันธุ์ก็ไปนะฮะ
มานี้ โอ้ให้ซอยยกอันนี้เราได้เนาะมัน
เอาลงมองได้นั่นน่ะ
เสี่ยวลงลงไว้ผุนแล้ว
บ่ว่าตัวนี้เอาไปเอาไปพุ่นเพราะว่าสิไอ้อ้อมตรงไอ้ครัวตรงหยังบ่ให้มาเข้านะ
อืม
ลงมาก็เข้าไปกลางคืนไปนอนไป
นะเมื่อสักครู่นะฮะเราก็ลงต้นไม้กัน
เครื่องปรุงอาหารถ้วยจานลาดแป้นนะ
อืม
เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะลุงพันธุ์ทำงานนะฮะสวยๆงาม
ตัวนี้ ตัวนี้ต้องเอาไป
ต้นนี้เราเรียกว่าต้นกระดุมทอง
เอาลงมองนี้ได้บ่หรือถอยรถไป
ยังไง
รถไปเลย
เอาลงไปเลยเนาะ
ว่า
มันจะนักเลยนะเอาไปไว้ทั้งพุ่นละทั้งหลัง
มาช่วยกันปลูกนะนะครับต้นกระดุมทองนะ ลักษณะ
หลัง
โอ้ขี่รถไปซะ
ของต้น ลักษณะของดอกนั้นจะ
หลังครัวไปพุ่นละ
มันหนักเบิ่งทรงแล้ว
คล้ายๆ ทานตะวันเลย
เอาขี่รถไปซะ
เดะเลยนะ
ไหน
ตอนเขายกเขายกผู้เดียวได้ล่ะ
บ่
นะเนื่องจากว่าผู้เสือนั้นนะ
นายผู้ที่เฮงเฮงหลายตัวเอาให้นายยกเอาไป
ฮายคือว่าจังซาน
เดี๋ยวมาไกลดอก โอ้เอาไปไว้ทาง
โอ้หนักอยู่เด้
เอาไว้หมองไหนเนาะ
เดี๋ยวเด้อมันสีหนีบมือ
โอ้หนัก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 
นี่เอาไว้หมองทางขยะทางทางขยะเลยซุ่มไปนี่เด้อเวลาทำงาน
ขยะเลย
มันสีหนีบมือเลย
เวลาอย่าง
นี่เนี่ยวางไว้ข้างหน้านี่ก็ได้นะฮะวางไว้ก่อนไป
หามหามหามเนาะช่วยหามดูก่อนไป
อย่างมันหนีบมือไหม
บ่บ่บ่เป็นหยังอันนี้บ่บ่บ่เจ็บบ่หนัก
เดี๋ยวเด้อ
ซอยซอยหามหน่อยเด้อให้แห้งหลายนั่น
โอ้ โอ้ แรงดีเว้ย หลังจากเห็นหอยมาแรงดีเลย
เห็นหอยแล้วแรงดี
เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะ
เออ
มาแล้วจังดำเนินการต่อ
อืมแค่วางก็สวยแล้วนะพี่
แต่พอเขาปลูกปลูกเรียบร้อย
โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ
เชื่อเหอะ
วางเฉยๆก็ยังสวย
วางเฉยๆก็ยังสวย
โอ้โห
จะปลูกแล้วจะขนาดไหนนะฮะ
แค่วางไว้เฉยๆ
นะครับ แค่วางนะเนี่ย
ยังสวยขนาดนี้นะฮะ เออยังไม่ได้ลงนะฮะ
นะ อ่ะโอเคทุกท่านนะครับคลิปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นอันนี้ลงน้ำเนี่ยนี่ลงยังบ่หมด
ฝากไว้เท่านี้นะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
ต้นอะไรอีกครับผม
ยางนี่ต้นยางนา
ต้นยางนา